คุณว่าสุนัขฉลาดไหม แน่นอน สุนัขทุกตัวฉลาดและฟังภาษาคนรู้เรื่อง แต่ก็มีสุนัขบางสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ ที่สามารถนำมาฝึกได้ง่ายมากกว่า วันนี้เรามาดู สิบ สายพันธุ์สุนัขที่สามารถฝึกได้ง่าย อ้างอิงจากคุณมอร์แกน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสัตว์ของสหรัฐอเมริกานะครับ อันดับที่ สิบ Australian Shepherd คนออสซี่ที่ทำปศุสัตว์นะครับ ต้องการสุนัขที่นำมาคุมสัตว์ที่เลี้ยง แล้วต้อนเข้าคอก และสุนัขพันธุ์นี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับ เพราะฝึกง่าย เข้าใจภาษาคนเป็นอย่างดี มันสามารถใช้ทักษะส่วนตัวเพื่อช่วยเจ้าของในการเลี้ยงสัตว์ได้เป็นอย่างดี รวมถึงประสาทสัมผัสที่ว่องไว เหมาะกับการนำมาเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างมากครับ อันดับที่ เก้า เชตแลนด์ หรือที่นิยมเรียกติดปากว่าเชตตี้นะครับ สุนัขเลี้ยงแกะทุกตัวฉลาดและสามารถฝึกได้ แต่เจ้าเชลตี้นี้ดูเหมือนจะผูกพันกับเจ้าของมากกว่านะครับ ทำให้เวลาออกไปทำงานร่วมกัน พวกเขาจะมีความได้เปรียบสายพันธุ์อื่นๆ เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจ ให้ไปทำอะไรก็ทำได้อย่างที่สั่งเลยครับ อันดับที่ แปด Rottweiler Rottweiler นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ฉลาดและฝึกง่ายมากๆ จนมีคำจำกัดความว่า I can do anything you need ask แค่เพียงสั่งมา เดี๋ยวจัดให้ สายพันธุ์นี้นะครับ อาจจะว่องไวและแข็งแกร่งน้อยกว่า Doberman Pinscher นะครับ แต่ Rottweiler ยังมีทักษะในการทำตามคำสั่งได้อย่างดีเยี่ยมมาทดแทน ถ้าคุณฝึกแบบมีหลักการและเข้าใจเจ้า Rottweiler นะครับ ก็พร้อมที่จะทำตามคำสั่งอย่างดีเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด ปาปิยอง สุนัขที่จัดอยู่ในหมวดของเล่นนะครับ มีทักษะที่ยอดเยี่ยมที่สุดถึงแม้เขาจะตัวเล็กนะครับ แต่เรื่องความว่องไวเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยถือว่าแพรวๆที่สุดเลย โดยทั่วไปแล้วนะครับ พวกมันเชื่อฟังเจ้าของเป็นอย่างดี และมีพฤติกรรมที่เรียบร้อย ถ้าคุณชอบสุนัขฉลาดในขนาดพกพา เจ้าปาปิยองจะตอบโจทย์คุณที่สุดเลยนะครับ อันดับที่ หก Golden Retriever Golden น้องหมาทรงเสน่ห์ ถึงแม้จะเป็นญาติกับลาบราดอร์ซึ่งมีทักษะที่รวดเร็วกว่าเล็กน้อย แต่ Golden ก็มีหมาที่ซนน้อยกว่า เชื่อฟังคำสั่งมากกว่านะครับ ในการทดสอบการล่า Golden ยังช้ากว่าเล็กน้อยในการทดสอบภาคสนาม และการล่าสัตว์ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ในบ้านเราก็คงไม่มีใครใช้โกลเด้นในการล่าสัตว์แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นความฉลาดแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ ขณะที่โกลเด้นมีทักษะในการเข้าสังคมที่ดีมากๆครับ เป็นมิตรและรักทุกคนเลย อันดับที่ ห้า Labrador Retriever สายพันธุ์สุดฮิตที่เป็นที่ชื่นชอบของคนอเมริกานะครับ เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่สามารถฝึกได้ง่ายมากที่สุด และสามารถเป็นสมาชิกในครอบครัวได้อย่างดีเลย เชื่อฟังคำสั่งและความสามารถอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนไม่รู้คือ สมัยโบราณนะครับ เขาเป็นสุนัขที่ใช้ในการล่า ล่านกล่าเป็ดนะครับ คือมีหน้าที่ในการฆ่าไปให้เจ้าของนั่นเอง ถ้ามีการฝึกอบรมหลายสัปดาห์อย่างเป็นระบบนะครับ เจ้าลาบราดอร์ก็พร้อมที่จะเริ่มงานได้ทันที ในการทดลองภาคสนามทั่วโลกนะครับ ลาบราดอร์ก็ได้คะแนนเป็นอันดับต้นๆทุกสำนักเลย อันดับที่ สี่ Doberman Pinscher โดเบอร์แมนฟิชเชอร์นะครับได้รับการพัฒนาขึ้นครั้งแรกนะครับเพื่อคุ้มครองคนเหมือนเป็นบอดี้การ์ดและพวกเขายังคงรักษาสัญชาตญาณในการป้องกันและความรู้สึกที่เข้าใจว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูนะครับนี่เป็นสุนัขที่ดูขึงขังแต่จริงใจอ่อนไหวและฉลาดนะครับพวกเขาต้องการการเอาใจใส่เป็นอย่างมากนะครับถ้าคุณให้ความรักเขาอย่างเพียงพอนะครับก็จะทำให้เขาฝึกง่ายขึ้นไปอีกอันดับที่สาม Border Collie อันดับที่สามนะครับไม่สามารถให้ใครได้นอกจาก Border Collie นะครับพวกเขามีความเฉลียวฉลาดและถ้าได้รับการฝึกฝนอย่างดีจะทำให้เขารับฟังคำสั่งได้เหมือนเด็กคนหนึ่งเลยเรื่องความว่องไวก็ดีเยี่ยมคุณอาจจะไม่เชื่อว่าพวกเขาทำหน้าที่ได้ดีในการต้อนฝูงแกะนะครับและตอนนี้เขาเป็นสุนัขเลี้ยงแกะชั้นนำของโลกนะครับถึงตอนนี้อาชีพคนเลี้ยงแกะอาจจะไม่มีแล้วนะครับแต่ Border Collie นะครับก็ยังนิยมเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนที่แสนจริงใจและสุดแสนฉลาดแทนนะครับอันดับที่สอง พุดเดิ้ล หลายคนอาจจะงงๆนะครับว่าเจ้าพุดเดิ้ลก้าวมาสู่อันดับที่สองได้ยังไงภายใต้ขนหัวแสนยุ่งเหยิงแต่ผู้มันกลับซ่อนสมองที่แสนฉลาดไว้ในนั้นนะครับถึงแม้ผู้คนจะหลงไหลรูปลักษณ์ภายนอกของมันก็ตามแต่พุดเดิ้ลนะครับกลับเป็นหมาที่ฉลาดและฝึกง่ายมากๆถ้าเทียบกับโกลเด้นที่ติดเล่นเกินไปโคลี่บางครั้งก็มีติดแตกบ้างนะครับไม่รับฟังคำสั่งบ้างทำให้พุดเดิ้ลชนะไปได้เป็นสุนัขที่เหมาะในการเลี้ยงทุกครัวเรือนนะครับถึงแม้เขาจะวิ่งไปไล่ล่าคนร้ายไม่ได้นะครับไม่สามารถนำไปเลี้ยงแกะได้แต่ถ้าเกิดเจอสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลนะครับเขาก็พร้อมจะเห่าเตือนเจ้าของได้อยู่เสมอเลยและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง เยอรมันเชฟเฟิร์ด ติดโผเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในสุนัขที่ฝึกง่ายที่สุดนะครับแม้ว่าบางทีนะครับความฉลาดและความสามารถในการแก้ไขปัญหานะครับจะน้อยกว่าพันธุ์ Border Collie นะครับและอาจจะฉลาดไม่เท่าพุดเดิ้ลนะครับแต่เยอรมันเชฟเฟิร์ดนะครับก็มีความสามารถรอบตัวเลยไม่ว่าจะเป็นการค้นหายาเสพติดนะครับนำทางคนตาบอดหรือแม้กระทั่งแสดงหนังเออ พวกเขาก็ทำได้หมดเลยเป็นน้องหมาที่ทหารเลือกใช้นะครับด้วยความที่เขาฝึกง่ายนะครับและสิ่งที่ดีงามพระรามเก้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีความมั่นคงในอารมณ์สูงไม่ขี้ตกใจกล้าหาญและรักเจ้าของแบบสุดๆนั่นเองและสุนัขที่นอกเหนือจาก top สิบ นี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ฉลาดหรือฝึกไม่ได้เลยเพียงแต่พวกเขาเป็นสายพันธุ์ที่อิสระไม่ชอบการฝึกเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นเพียงสิบอันดับสุนัขที่ฝึกง่ายเท่านั้นนะครับถ้าสุนัขของคุณนะครับมีอาการขาอ่อนแรงลุกไม่ขึ้นนะครับแนะนำให้หาแอนตินอลมาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัขแนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟล็กเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวมทำให้น้องฟื้นตัวและกลับมาเดินได้ปกติอีกครั้งด้วยรักและหวังดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ